ศาลรัฐธรรมนูญมีมติเอกฉันท์รับคำร้อง ภูมิธรรมทวี สั่งสอบคดีฮั้วสวแต่ไม่สั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ โดยให้แจงแก้ข้อกล่าวหาภายในระยะเวลา สิบห้า วัน ที่ประชุมศาลรัฐธรรมนูญได้พิจารณาคดีที่ประธานวุฒิสภา ส่งคำร้องขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยความเป็นรัฐมนตรี ของนายภูมิธรรมเวชยชัย รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม และพันตำรวจเอกทวีสอดส่อง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม สิ้นสุดลงเฉพาะตัวตามรัฐธรรมนูญหรือไม่ กรณีแทรกแซงหรือครอบงำหน้าที่และอำนาจของกกต.โดยใช้กรมสอบสวนคดีพิเศษเป็นเครื่องมือ แทรกแซงกระบวนการการตรวจสอบการเลือกสมาชิกวุฒิสภา อันเป็นการกลั่นแกล้ง กดดันข่มขู่ และครอบงำสมาชิกวุฒิสภา ซึ่งเป็นฝ่ายนิติบัญญัติ ขัดต่อหลักการแบ่งแยกอำนาจ และฝ่าฝืนหลักนิติธรรม โดยศาลรัฐธรรมนูญได้พิจารณาและมีมติเป็นเอกฉันท์รับคำร้องไว้พิจารณา และให้ผู้ถูกร้องทั้งสองคนยื่นคำชี้แจงแก้ข้อกล่าวหา ต่อศาลรัฐธรรมนูญภายใน สิบห้า วัน นับแต่วันที่ได้รับสำเนาคำร้อง